เหตุการณ์ที่กลุ่มฮูตีนะครับปั่นป่วนกองทัพสหรัฐอเมริกาโดยการส่งขีปนาวุธและโดรนเข้าเล่นงานเรือรบเทพของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่ระบุว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่น USS Harry Truman นะครับที่มีเครื่องบินรบเทพโดยเฉพาะรุ่น F-18 Hornet ประจำการอยู่ในเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้นะครับซึ่งทำให้งานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาเผยว่าสูญเสียเครื่องบินรบเทพ F-18 Hornet ไปหนึ่งลำด้วยกันนะครับที่มีมูลค่าถึง 2,000 ล้านบาทเลยนะครับพี่น้องที่ระบุว่าตกลงไปในทะเลแดงนะครับที่มีการหักหลบจรวดและโดรนของกลุ่มฮูตีที่โจมตีใส่เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Harry Truman ของสหรัฐที่รายงานอย่างเป็นทางการระบุว่าเครื่องบินรบลำดังกล่าวนั้นกำลังถูกเคลื่อนย้ายออกจากบริเวณโรงเก็บเครื่องบินแต่สูญเสียการควบคุมทำให้เครื่องบินรบ F-18 Hornet ตกลงไปในทะเลนะครับและมีรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย1คนและขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนภาพถ่ายดาวเทียมและ